สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าค่ะ ปลูกที่สวน หญ้าเยอะมากค่ะ ก็ปลูกด้วยกับหญ้านี่แหละค่ะ เพราะช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ลักษณะใบของเขานี่เป็นใบอ่อนนะคะ ใบอ่อน ลำต้นเขาก็จะ ต้น ต้นนี้จะเริ่มโตบ้างแล้วนะคะ ที่สวนเนี่ยปลูกไว้หลายต้นค่ะ เริ่มมีบางต้นก็มีลูกแล้ว แล้วแม่อิ๋วก็คือไม่สามารถที่จะเอามาทำอะไรได้เนาะ ไก่ค่ะ ไก่มาหาจิกกินหมดเลย ไม่รู้ไก่กินแล้วจะไม่ง่วงนอนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะ อีกต้นหนึ่ง ปลูกข้างๆ ข้างๆบ้าน หญ้าขึ้นเยอะเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้เขา ก็รอบนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกอีกแม่อิ๋วก็ตั้งใจว่าจะเอามาตากแดดดูนะคะ แล้วลองมาคั่วหอมๆไว้ไว้ดื่มชงดื่มดู ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่ก็เนาะเรามีต้นแล้วก็ลองดู แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ